เรือที่ขับไปเนี่ยครับเป็นเรือที่สำนักข่าวทีนิวเนี่ย ได้รับการบริจาคมาเป็นเงินนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่รับบริจาคมาเป็นเงินเนี่ยเราก็ไปจัดซื้อเรือ
อืม ลำเท่าไหร่คะ
เรือลำนี้เนี่ยนะครับซื้อมาเนี่ยครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
อืม
ย้ำนะฮะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนั่งได้ประมาณ ห้าถึงหก คน
ค่ะ
นะครับ แต่เครื่องไม่มีเครื่องขาดตลาดนะครับที่เห็นรูปอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นเลขาลูกสาวผมเองนะครับ
อืม
อยู่ ซื้อมา หมื่นสี่พัน เครื่องไม่มีสั่งซื้อเครื่องที่ท่านเห็นข้างหลังเนี่ยนะครับ
อืม
จากจังหวัดนครศรีธรรมราชมา ราคาเครื่องเนี่ยนะครับ ห้าพัน บาท นี่ นี่เรืออีกชุดหนึ่งนะครับ นั่งได้สิบคนสิบสองคน
ค่ะ
ราคาที่สั่งซื้อนะครับถ้าซื้อเปล่าๆเนี่ยนะครับ สามหมื่นห้าพัน
อืม
ถ้ามีเครื่องที่แรงขึ้นมาหน่อยเครื่องที่ลำสีฟ้าเนี่ยนะครับลำสีฟ้าเนี่ยเครื่องเรียกว่าห้าแรงถ้าเครื่องแรงขึ้นไปอีกนะครับ นั่งได้สิบสองคนเนี่ยซื้อมาลำละ
ค่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน
อืม
จนถึงวันนี้นะครับผมก็ยังสงสัยตอนนี้นะฮะบรรดาผู้สื่อข่าวนะครับของสำนักข่าวทีนิวกำลังตามล่าหาความจริงอยู่นะครับอ่านี่เรือลำสีดำๆเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยนะครับเรือลำสีดำๆเนี่ยนะครับเป็นเรือที่รับการบริจาคนะครับมาจากบริษัทไทยออยล์เพื่อที่เอาไปให้พี่น้องประชาชนผมสอบถามราคาไปที่บริษัทไทยออยล์
อืม ค่ะ อืม
นะครับก็ สามหมื่น กว่าบาท
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เรือที่ซื้อกันเนี่ยนะครับ ที่พูนเจริญนะครับได้รับซื้อ ได้ขายกับสปภเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ร้อยลำ
อืม ร้อยลำนี่ลำละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เป็นเงิน สิบเก้าล้านแปดแสนบาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันย่อนไป สองพัน สองแสน
อืม
มันอยากรู้ฮะว่าเรือลำละสองแสนเนี่ยเรื่องนี้ต้องตามหาข้อเท็จจริงกันต่อไปคุณบัวดมเพราะว่าเรือลำละสองแสนเนี่ยประสบการณ์ของคนที่อยู่กับเรือเนี่ยมันกึ่งเรือ
อืม อืม
เรือเขาเรียกเรือคล้ายๆเรือสปอร์ตอะเรือที่ขับวิ่งฉิวในแม่น้ำนึกออกไหมฮะที่บรรดาไฮโซไฮซอเขาใช้ขับกันนั่นลำละสองแสนสามแสนสี่แสนมันลำแบบนั้น
อืม อืม ค่ะยัง
มันชวนให้สงสัยว่า
ยังมีเรืออีกนะคะที่
ครับ
ที่สปภ.ซื้อเนี่ยนะคะ ก็เป็นเรือไฟเบอร์กลาสค่ะ สามสิบ ลำ ลำละ สองแสนห้าหมื่น อันนี้ก็ซื้อจากห้างหุ้นส่วนจำกัดพูนเจริญพาณิชย์เหมือนกัน
หนักเข้าไปอีก
อืม
นึกออกไหมฮะ สองแสนห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
เอาให้ชัดเจนเอาให้เคลียร์นะครับสปภ.และรัฐบาลนะครับสำหรับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ ท่านจะต้อง แจกแจงเรื่องนี้ชัดเจน
ค่ะ
ไม่ใช่ทำแบบที่รัฐมนตรียงยุทธ
อืม
มากล่าวขอบคุณคุณพิทักษ์คุณวรดม
อืม
มากล่าวขอบคุณคุณพิทักษ์ว่าขอบคุณมากที่ให้ข้อมูล ขอบคุณเฉยๆไม่ได้หรอกครับ งานนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าจะถูกตัดตอนแค่ราชการประจำผมย้ำเตือนนะฮะข้าราชการประจำที่เข้ามาสมคบกับนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันจะถูกสั่งจะได้รับการแบ่งปันหรือไม่รับการแบ่งปันก็ตามแต่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เวลาความซวยมาลงเนี่ยมันจะลงที่ท่าน
อืม อืม
เพราะเรื่องเนี่ยมันจะตรวจสอบง่ายนึกออกไหมครับไล่เลียงกันดูจัดหาของเป็นแสนชุดภายในวันเดียวของราคา
อืม อืม
ของเหมือนกันหมดบริษัทก็เป็นบริษัทห้องแถวและยังสามารถที่จะขายเรือ
อืม
โดยเฉพาะเรือที่ต้องหาให้เจอเนี่ยนะครับว่าลำละสองสามแสนเนี่ย
อืม
มันขนาดไหนกันเมื่อเรือที่เห็นกันโดยเชื่อทั่วไปหรือ
อืม มันจะเหมือนเรือยอชต์ไหม
อ่ามันจะเรือยอชต์อาจจะห้าล้านหกล้านแต่เรือเร็วเรือสปอร์ต
อืม อืม
เรือแบบนั้นแหละครับสองสามแสน
อืม แต่ว่าน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะคะคุณสนธิยานคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจำกันได้ไหมคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางผู้อำนวยการสปภ.คือพลตำรวจประชาพรหมนอกนี่ก็บอกว่าได้สั่งให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งโดยมีคุณยันยงพงษ์ราชนะคะ
ครับ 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 ครับ
ปลัดกระทรวงพาณิชย์เนี่ยแหละเข้ามาตรวจสอบ
เรื่องถุงยังชีพ
อ่าเรื่องถุงยางชีพ และผลสรุปก็ออกมาภายในสามวัน บอกว่าอ่าไม่มีความผิดปกติใดๆเกิดขึ้น
ว่าไม่มีอะไร ครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่นั่นเป็นเรื่องที่พวกท่านว่ากันผมก็ไม่รู้หรอกว่า
อืม
ท่านจะว่ากันอย่างไรนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยสำหรับสำนักข่าวทีนิวนะฮะตามขุดคุยกันไม่เลิกแน่
อืม
นะครับตามขุดคุยกันไม่เลิกแน่คือเรื่อง ถุงยังชีพก็ตรวจสอบกันไปนะครับท่านอ้างได้มีถุงสามร้อย ห้าร้อยแปดร้อยนั่นก็ว่ากันไปแต่เรื่องเรือเนี่ยนะครับต้องตามจนเห็นความจริงวันนี้นะฮะเรียนเลยว่า
อืม
ผู้สื่อข่าวได้พยายามที่จะไปที่ตั้งของ ภูลเจริญแล้วก็เติมคอร์ปอเรชั่นแล้วนะครับ
ค่ะ
ไปไม่ถึง
อืม เพราะว่าน้ำท่วมอืม
น้ำท่วม แต่จะไป เตรียมเรืออยู่ยังไงไปถึงและจะไปถ่ายสภาพ
อืม ค่ะ
ที่ตั้งของบริษัทนี้มาให้ท่าน
อืม
ตอนนี้จะรับไม่รับก็ตามแต่นะครับผมเรียนว่าเรื่องแบบนี้นะครับท่านนายกนะครับท่านรัฐมนตรีหรือคณะรัฐบาลของท่านเกิดการทุจริตคอร์รัปชันโกงกินหากินอยู่บนความทุกข์ความยากของผู้เดือดร้อน
อืม ค่ะ อืม
มันสมควรไหม จะสมควรไม่สมควรเนี่ยนะครับมันมี
อืม
คลิปอยู่ที่เผยแพร่นะครับฉมังมากมีคนให้ความสนใจกันมากสำหรับคลิปนี้
ค่ะ
กฎหมายอาจจะตัดสินท่านไม่ได้นะครับแต่กฎแห่งกรรมเนี่ยอาจจะตัดสินได้และคลิปนี้ที่เอามาเปิดให้ดูเนี่ยเป็นเสียงคุณรังสิมา
อืม
สส พรรคประชาธิปัตย์
ที่สาปแช่ง
ต้องลองฟังดูเลยครับ
อืมค่ะไปฟังดูค่ะ
มันผู้ใดสลับสับเปลี่ยน นำออกแอบอ้างการเป็น เจ้าของสิ่งของบริจาคอันเป็นเจตนาบริสุทธิ์ในถุงใบนี้หรือแม้แต่ฉีกเปิดทำลายถุงใบนี้ด้วยเจตนาที่ไม่เป็นไปตามประสงค์ของผู้บริจาคขอให้ผู้นั้นรวมทั้งเครือญาติที่เกี่ยวข้องนั้น ขึ้นไปจากมันไปอีกสามชั่วโคตรและ นับลงไปอีกสามชั่วโคตร ประสบแต่ความชิบหายวิบัติหาความสุขความเจริญไม่ได้หาความสบายไม่ได้นะคะ และ หาพลานามัยที่ดีไม่ได้อีกเลยในทุกวิริยาบถในทุกเวลานับเนื่องจากนี้ต่อไปยังชาตินี้และชาติถัดถัดไปอย่างไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะโกงฟังอันนี้แล้วกรุณาอย่าโกงเพราะท่านโกงเนี่ยท่านจะไปเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่ได้ใช้สตังค์จะได้นอนหยอดข้าวต้มจำไว้
ค่ะก็เป็นเสียงนะคะการอภิปรายของคุณรังสีมารอดรัศมีนะคะในช่วงหนึ่งของการประชุมสภานั่นเองค่ะ
เป็นคลิปที่เผยแพร่ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ฮิตมากนะครับฮิตมันคงจะโดนใจคนเยอะเพราะว่าหลังจากที่มีการเกาะติดแล้วก็ติดตามเรื่องการทุจริตนะครับ มันปรากฏหลักฐานเสียชัดเสียยิ่งกว่าชัดณเวลานี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ใครจะซวย
อืม
ข้าราชการประจำคนไหนที่ไปร่วมมือกับนักการเมืองและจะซวยมากซวยน้อยจะถูกโยนความผิดไปให้เนี่ยนั่นก็เป็นเรื่องที่ท่านว่าแต่ผมก็เพียงอยากเตือนนะครับว่า
ค่ะ อืม
อย่าคิดว่าเวลาใครมามีอำนาจทางการเมืองแล้วต้องตอบสนองต้องรับใช้เขานะครับ ไม่โดนทางกฎหมายก็จะโดนแบบที่คุณรังสิมาแช่ง
อืม
แต่ท้ายที่สุดนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นพวกท่านนะครับเมื่อท่านไปรับใช้นักการเมืองในการทำทุจริตประพฤติมิชอบก็จะโดนรับผลของตัวเองครับ
ค่ะแล้วก็ได้เวลาต้องพักกันอีกเบรกหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาตามกันต่อเบรกหน้าเบรกสุดท้ายค่ะ